นี่
ค่ะ
ชุดก็สดใส
ค่ะ
ชื่อก็สวย
สวัสดีค่ะสวัสดี
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
พี่ชบ
พี่ชบาโอ้
พี่ชบา
า
โห
ค่ะ
ทำไม
ชื่อนี่สดใสสมกับสีชุดเลยนะคะพี่ชบา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ชบา
พี่รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
อ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั่งตรงนี้ตื่นเต้นเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ตื่นเต้นเห็นคนสวยแล้วก็คนหล่อ
โอ้โห
ตื่นเต้นจากอะไรจ๊ะ
กราบงาม
ต้องถามพี่ชบาเหตุผลใดถึงมาร่วมกับ indeem ของพวกเราครับ
ๆอืม
เหตุผลล่ะคะ indeem นี่ก็คือ พี่ get ตรงที่โปรเจกต์ปลดหนี้นะคะเพราะว่าพี่เป็นข้าราชการ
อืม ค่ะ
เป็นข้าราชการมา 23 ปี มีแต่หนี้นะคะ ตอนนี้พี่เป็นหนี้อยู่ 5 ล้านกว่า
ครับ
ออมสหกรณ์ออมสินก็ 3 ล้าน
ค่ะ
และออมทรัพย์อีก 2 ล้านกว่านะคะ
ครับ
ก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ ทำยังไงเราถึงจะปลดหนี้ได้
อืม
มาเห็นแพลตฟอร์ม เว็บพันล้านของคุณก้อง แล้วก็พี่เป็นคนที่ชอบธุรกิจเครือข่าย
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่สามารถรวยได้
ครับ
อืม
กับระบบนี้
ค่ะ
ซึ่ง indeem นี่มีสูตรสำเร็จแค่ 1 2 และ 3 ถ้าเข้าใจว่า
อ่า
ธุรกิจนี้มันเป็นการแก้ปัญหาให้คน พี่ชอบวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร indeem
ครับ
ที่บอกว่า ต้องการแก้ปัญหาให้คนไทย ที่มีหนี้เยอะแยะ ญาติพี่น้องพี่ ไม่ว่าหลายๆอาชีพ เป็นหนี้ทั้งหมด
ครับ
อืม
ข้าราชการ ลูกจ้างประจำก็มีหนี้เพราะเขาไม่ผิดค่ะ เพราะว่ารายจ่ายมันมีเพดาน แต่ว่าเครือข่ายหรือแพลตฟอร์มที่คุณก้องและผู้บริหารตั้งมานะคะ มันอยู่ในโลกของโซเชียล มันออนไลน์นะคะ มันเข้ากับยุคนี้
อืม
ท่านคิดได้ยังไง พี่มองหามานานแล้ว มันโดนใจ
ครับ
ค่ะ
พี่จะต้องทำให้สำเร็จ
ครับ
และก็รวยไปกับคุณก้องและ ทีมผู้บริหารทุกคนนะคะก็อยากจะฝากว่าพี่มั่นใจนะคะ
โอ้โห
พี่มั่นใจในบริษัท indeem หลายหลายคนพูดว่า มันเป็นแชร์ลูกโซ่
อ่ะ
แต่พี่มั่นใจว่าคุณก้องไม่ทำอยู่แล้ว เพราะว่าคุณก้องจัดรายการมานาน
ครับ
ถามว่าพี่รู้จักไหม รายการอายุน้อยร้อยล้านพี่ไม่เคยรู้จัก
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ
พี่เพิ่งมารู้จักตอนโค้ชพี่ฝ้ายบอกว่า
พี่ก้องกำลังรอฟังอยู่เลยค่ะ
น้องชบาพี่ไปถามเองพี่ฝ้ายทำอะไรพี่ทำ
อ่า
indeem อะไรของคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านใครอ่ะคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน
ฮะ
พี่ก็เลยไปศึกษาก็เลยรู้ทุกคนรู้เด็กๆรู้
อ่า
พี่ก็ไปคุยกับเด็กๆพี่ก็บอกว่าตอนนี้อ่ะหนูไม่ต้องรอการศึกษาที่มันอยู่ในระบบแล้ว
อืม
ลูกสามารถหาเงินได้แล้วนะลูก
ครับ
ก็บอกแบบนี้นะคะก็อยากจะฝาก คนไทยทุกคนทุกอาชีพ ลองเปิดใจให้กว้าง
อืม
นะคะว่าโลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
คุณอยู่ร้านค้าตอนนี้ตึกร้านเช่ามัน ทุกอย่างมันเงียบแล้วอะ
ใช่เราต้องเปลี่ยนให้ทันโลก
โลกมันอยู่ใน อากาศ
อืม
นะคะอยู่ที่บ้านพี่ทำร้าน
ค่ะ
ถามว่ารอลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้บางวันไม่ได้แม้สักบาทบางวันได้ 1,000 2,000แต่ลูกไปทำสร้างเพจนะคุณก้อง
อืม ค่ะ
ครับ
วันนั้นเงินเข้า 6,000 ว่ามาเป็นหมื่น
โอ้ ฮะ
เงินมันอยู่กลางอากาศจริงๆค่ะอยากจะฝากทุกท่านนะคะขอให้มั่นใจในบริษัท
ค่ะ
indeem และทีมผู้บริหารนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ชบา
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมค่ะพี่
ครับครับ
เดี๋ยวพี่อยากพูดเป้าหมาย
ชบา ค่ะ
เอาเลยเอาเลยเออ
เป้าหมายของพี่ชบาคืออะไรคะ
<laughs> เป้าหมายของพี่นะคะก็คือภายในปีนี้
บอกเลยค่ะ ค่ะ
พี่จะเป็น millionaire ให้ได้แล้วภายใน2 ปีพี่จะปลดหนี้5 ล้านให้ได้เพราะทุกอย่างต้องมีเป้าหมายต้องโฟกัสชัดเจนอย่างวันนี้ถ้าเกิดพี่ไม่รู้ว่าพี่จะไปไหนพี่ก็ไม่เห็นคุณก้อง
ครับ
พี่มามัดรูมเราก็ตรง
ครับ
มาถึงตั้งแต่6 โมงเช้า
โอ้โห
นะคะพี่ก็โพสต์เลยบางกอกโพสต์
ฮะ
เพราะว่าทุกคนนะคะถ้าโฟกัสชัดเจนมีเป้าหมายแล้วคุณไปถึงแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ครับครับครับ
ะ